สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะนำเสนอซอฟต์แวร์ที่มีชื่อว่า Wrike นะครับ โดยก่อนอื่นเนี่ยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนครับว่า Wrike คืออะไรครับ Wrike เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันนะครับที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใช้ในการจัดการโปรเจกต์ร่วมกับผู้อื่นนะครับ พร้อมทั้งหน้าต่างอินเทอร์เฟซที่สวยงามและก็ใช้งานง่ายครับ พร้อมทั้งคุณสมบัติพิเศษต่างๆมากมายครับ เราจะยกตัวอย่างเช่น มุมมองในการดูโปรเจกต์ทั้งหมดเป็นต้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัวเลือกสำหรับการตรวจสอบงาน คือการทำให้ผู้ใช้เนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ว่าต้องการที่จะดูงานแบบ list หรือว่าจะดูแบบเป็นไทม์ไลน์แบบ Gantt chart นะครับ ก็สามารถทำได้เช่นกัน และนอกจากนี้เนี่ยผู้ใช้งานยังสามารถที่จะทำการ Export งานออกมาเป็นไฟล์ภาพ หรือว่าเป็นไฟล์ Excel ก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็ยังมีฟังก์ชัน Feed นะครับสำหรับการติดตามความคืบหน้าของงานนะครับในช่วงเวลาต่างๆอีกด้วยครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงประวัติของ Wrike กันนะครับ โดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย Wrike ได้ถูกก่อตั้งขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ โดย แอนดริว ฟิเลป โดยที่ตัวฟิเลปเนี่ยเขาเป็นผู้ริเริ่มการให้ทุนแก่บริษัทของตัวเขาเองครับ ก่อนที่ในภายหลังเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนจากนักลงทุนนะครับ โดยในตอนแรกเนี่ย Wrike ได้เปิดตัวซอฟต์แวร์รุ่นเบต้านะครับ ในเดือนธันวาคมของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อหน้าสาธารณชนที่อยู่ในงาน Le Web ทรี ครับ ที่ถูกจัดขึ้นณกรุงปารีส และหลังจากการเปิดตัวในครั้งนั้นเนี่ยทำให้พวกเขาได้รับรางวัล บี ทู บี ด้วยครับ ต่อมาพวกเขาก็ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มนะครับที่มีชื่อว่า Enterprise ขึ้นมา โดยมีเป้าหมายก็คือกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ครับ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ Wrike ก็ได้ทำการเปิดตัวนะครับ Data Center ในยุโรป แล้วต่อมาในเดือนกรกฎาคมของปีเดียวกันเนี่ย พวกเขาก็ได้ประกาศเปิดตัว Wrike for Marketers นะครับ ซึ่งเป็นการก้าวเข้าสู่โซลูชันแนวดิ่งเป็นครั้งแรกของพวกเขาครับ โดยผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ได้รับการออกแบบตามขั้นตอนของการทำงานแบบการตลาดทั่วไปเลยครับ ที่จะเกี่ยวกับบทสรุป คำขอ บทวิจารณ์ แล้วก็การอนุมัติครับ และสุดท้ายนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ย บริษัทซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Citrix System นะครับ ก็ได้ประกาศความตั้งใจของพวกเขานะครับ ว่าต้องการที่จะซื้อตัว Wrike เนี่ย ในเดือนมกราคมนะครับ ด้วยราคาที่สูงถึง สองจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์ครับ โดยการซื้อขายในครั้งนี้เนี่ย จบลงในเดือนมีนาคมของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ต่อมาเราจะมาดูในส่วนของคุณสมบัติของ Wrike นะครับ โดยที่ Wrike เนี่ยได้รับการออกแบบมาให้มี ยู ไอ ที่เรียบง่าย แล้วก็ใช้งานง่ายครับ แล้วก็ประกอบด้วยคุณสมบัติ สอง ประเภทครับ นั่นก็คือ หนึ่ง ฟีเจอร์การทำงานจัดการโครงการครับ เป็นฟีเจอร์ที่ช่วยให้ทีมเนี่ยสามารถที่จะติดตามวันที่ แล้วก็การอ้างอิงที่เกี่ยวข้องกับโครงการ การจัดการงานที่ได้รับมอบหมาย ทรัพยากร และการติดตามเวลาครับ ซึ่งรวมไปถึงแผนภูมิแกนแบบโต้ตอบ มุมมองปริมาณงาน และตารางที่จัดเรียงได้นะครับ ที่สามารถปรับแต่งและจัดเก็บข้อมูลของโครงการได้ สอง ฟีเจอร์การทำงานร่วมกันเป็นทีมครับ เป็นฟีเจอร์ที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยในการสนทนา การสร้างเนื้อหา และการตัดสินใจของทีมครับ ซึ่งรวมไปถึงตัวแก้ไขร่วมของ Wrike บทสนทนาที่เกี่ยวข้อง เครื่องมือสำหรับการแนบเอกสาร การแก้ไข และการติดตามการเปลี่ยนแปลงครับ โดยที่ Wrike เนี่ยจะใช้คุณสมคุณลักษณะของกล่องจดหมายนะครับ แล้วก็การแจ้งเตือนของเบราว์เซอร์ เพื่อใช้สำหรับการแจ้งเตือนผู้ใช้นะครับ เกี่ยวกับการอัปเดตงานจากเพื่อนร่วมงาน และแดชบอร์ดนะครับ เพื่อดูภาพรวมอย่างรวดเร็วของงานที่กำลังค้างอยู่ครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงการใช้งาน Wrike นะครับ โดยหลังจากที่เราได้ทำการล็อกอินเข้ามาในโปรแกรมนะครับ เราจะพบกับหน้าต่างนี้ครับ โดยเราจะแบ่งเป็น สาม ส่วนนะครับ ก็คือ หนึ่งเนี่ยเป็นส่วนของ Inbox ครับ หรือว่ากล่องขาเข้า ที่จะมีหลักการทำงานคล้ายกับการแท็กหาเพื่อนในโซเชียลมีเดียครับ สอง นะครับ เป็นส่วนของหน้าหลักนะครับ ที่จะประกอบไปด้วย Recent พิมพ์ แล้วก็ Space นะครับ แล้วก็ สาม ครับ ส่วนของเครื่องมือต่างๆ ที่เราสามารถจะใช้งานได้ครับ โดยเราจะมาดูกันต่อในส่วนของ Marketing นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วครับ เราจะพบกับแถบทางด้านซ้ายนะครับ ที่ประกอบไปด้วยแถบเครื่องมือที่จะประกอบไปด้วยแดชบอร์ดต่างๆนะครับ ให้เราสามารถที่จะดูความคืบหน้าของงานได้ รวมไปถึงปฏิทินที่ใช้ดูกำหนดวันต่างๆนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นในส่วนของโปรเจกต์แล้วก็โฟลเดอร์ครับ ที่ทำให้เราสามารถที่จะแยกหัวข้อรายการของแต่ละโปรเจกต์นะครับ ออกจากกันด้วยได้โดยไม่ทำให้เรางง และสามารถจัดเก็บโฟลเดอร์ของแต่ละโปรเจกต์เนี่ยให้แยกออกจากกันได้อย่างเป็นระเบียบครับ ยกตัวอย่างหัวข้อ Event นะครับ ที่จะแสดงโปรเจกต์ทั้งหมดที่มี Event ไว้ในนั้นนะครับ เช่นเดียวกับการประชุม งานแสดงสินค้า แล้วก็กิจกรรมอื่นๆ ที่ได้วางแผนเอาไว้ครับ และหากต้องการให้มีการแสดงผลที่เหลือเพิ่มเติมเนี่ย เราก็สามารถคลิกที่ Show Space นะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถเรียกดู Space รายการอื่นได้เร็วมากขึ้นครับ และนี่ก็คือหน้าต่างหลังจากที่เรากด Show Space แล้วนะครับ ต่อมานะครับ เราจะลองเลือกโปรเจกต์ขึ้นมาสักอันหนึ่งครับ โดยเราจะเลือกตัว Annual Conference นะครับ เมื่อเรากดเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะพบกับหน้าต่างนี้ครับ ซึ่งเราจะพบกับแถบด้านบนนะครับ ที่ประกอบไปด้วย List Board Table แล้วก็ Gantt Chart ครับ ซึ่งแต่ละหัวข้อในแถบด้านบนนั้นนะครับ จะใช้สำหรับการดูรายการงาน หรือรายการที่กำลังดำเนินการอยู่ครับ จะแตกต่างกันที่มุมมองในการแสดงข้อมูลเท่านั้นครับ โดยในส่วนนี้เนี่ยเราจะมาดูตัว list ก่อนนะครับ ที่จะเป็นมุมมองแรกเริ่มนะครับ ของแต่ละโปรเจกต์ เพื่อดูภาพรวมอย่างรวดเร็วของงานนะครับ และการเข้าถึงรายละเอียดงานครับ ต่อมาจะเป็นมุมมองของงานในรูปแบบบอร์ดนะครับ โดยบอร์ดเนี่ยจะเป็นมุมมองที่เหมาะสำหรับทีมงานที่ใช้วิธี Agile นะครับ ซึ่งช่วยให้สามารถติดตามงานในขณะที่กำลังดำเนินการผ่านขั้นตอน Workflow ได้ครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของมุมมองของงานในรูปแบบ Table นะครับ โดยมุมมองแบบนี้เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้งานที่มีผู้ใช้งาน Wrike จำนวนมากครับ เนื่องจากเป็นการแสดงงานทั้งหมดในรูปแบบ Spreadsheet นะครับ ทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถจัดรายการรายละเอียดงานได้อย่างง่ายดายนะครับ และมุมมองสุดท้ายก็คือ Gantt Chart นะครับ เป็นมุมมองที่มักจะถูกนำมาใช้งานเนี่ยเมื่อต้องการแสดงแผนภาพโครงการของผู้ใช้งานด้วยการขึ้นต่อกันครับ และเหตุการณ์ที่สำคัญทั้งหมดครับ โดยมุมมองอื่นๆที่เรามีให้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับการสมัครสมาชิกของผู้ใช้งานนั้นๆนะครับ โดยผู้ใช้งานนะครับสามารถที่จะปรับมุมมองการแสดงผลของรายการนะครับ ที่กำลังทำเนี่ยได้สะดวกขึ้นครับ ด้วยการกดการตั้งค่าใน Set Default View นะครับ กลับมาในส่วนของมุมมองแบบ List นะครับ เราจะสามารถใช้การตั้งค่าของมุมมองเนี่ยในการกำหนดสิ่งที่เราต้องการจะเห็นในโฟลเดอร์จากการใช้ตัวกรองได้ครับ เช่น การดูงานตามสถานะที่เราได้รับมอบหมายนะครับ หรือว่าตามกฎเกณฑ์อื่นๆที่เราต้องการเป็นต้นครับ นอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถที่จะจัดเรียงรายการงานตามลำดับความสำคัญได้นะครับ เช่นวันที่แล้วก็ตัวเลือกอื่นๆได้อีกด้วยครับ แล้วเมื่อเราคลิกเข้าไปใน Task ใดก็ตามนะครับ เราจะสามารถเห็นรายละเอียดเพิ่มเติมที่อยู่ในงานนะครับ และข้อมูลทั้งหมดที่เกี่ยวกับ Task นะครับ ก็จะมีอยู่นั้นด้วยเหมือนกัน เช่น สถานะผู้ได้รับมอบหมาย และวันครบกำหนดส่งครับ แท็กที่แสดงให้ทราบว่าเป็นงานของโปรเจกต์ใด และคำอธิบายของงานนะครับ ที่สามารถถูกแก้ไขได้โดยคนที่มีหน้าที่ในการรับผิดชอบนะครับ และภายใน Task ที่กดเข้ามานั้นนะครับ ข้างใต้เนี่ยจะมีคำอธิบายงานนะครับ เราจะสามารถเห็นไฟล์ทั้งหมดนะครับ ที่แนบมาพร้อมกับงานครับ รวมไปถึงการอภิปรายเกี่ยวกับงานนั้นด้วย โดยรายละเอียดที่ได้รับเนี่ยจะมีความเป็นระเบียบแล้วก็เข้าถึงได้ง่ายครับ นอกจากนี้นะครับ เรายังสามารถใช้ตัว Add Mention นะครับ เพื่อค้นหาสมาชิกในทีม เพื่อส่งการแจ้งเตือนนะครับ ให้พวกเขาเข้าร่วมการสนทนา โดย Add Mention เนี่ยจะไปถึงกล่องจดหมายของพวกเขาเลยครับ และหากว่าเราจำเป็นที่จะต้องทำงานในโปรเจกต์นี้อยู่เป็นประจำนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการที่เราจะกลับเข้ามาทำใหม่อีกครั้งเนี่ย เราสามารถที่จะทำการปักหมุดเอาไว้ในส่วนของโฮมเพจของเราได้นะครับ ดังภาพนี้ครับ และเมื่อเราย้อนกลับไปยังหน้าหลักนะครับ เราก็จะเห็นตัว Annual Conference นะครับ ปรากฏอยู่ในช่อง Pin นะครับ เพื่อให้เราสามารถที่จะเข้าไปทำงานต่อได้ทุกเมื่อครับ และนอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถปักหมุดโฟลเดอร์หรือว่าเครื่องมือตรวจสอบ แล้วก็รายงานที่เราเข้าชมบ่อยหรือว่าเลือกไว้ได้นะครับ แต่ส่วนของ Recent เนี่ยจะถูกเพิ่มขึ้นมาโดยอัตโนมัติครับ ตามกิจกรรมที่ผ่านมาที่เราได้เข้าไปทำนะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ widget กล่องขาเข้านะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถตามการอัปเดตล่าสุด แล้วก็ตอบสนองต่อการอัปเดตเหล่านั้นได้ในทันทีครับ และตัวสุดท้ายนะครับก็คือลิงก์ที่ไปยังโฟลเดอร์ Smart My To Do ของเราครับ My To Do เนี่ยคือส่วนที่รวมงานทั้งหมดนะครับที่ผู้ใช้งานได้มอบหมายมานะครับ หรือว่าเป็นงานที่ผู้ใช้งานเนี่ยมีความสนใจ เป็นเครื่องมือที่เหมาะสมนะครับ ต่อการจัดลำดับความสำคัญของงานนะครับ แล้วก็การวางแผนแต่ละวันของผู้ใช้งานครับ โดยเราจะสามารถเข้าถึง My To Do เนี่ยและเครื่องมือต่างๆนะครับ ได้โดยการคลิกที่ไอคอนบริเวณขวาบนของหน้าต่างครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีตัว Wrike Assistant นะครับที่อยู่ข้างๆ ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่คอยให้ความช่วยเหลือทั้งหมดนะครับที่ผู้ใช้งานเนี่ยอาจจะต้องการ เพื่อที่จะสามารถทำงานให้ออกมาได้ดีที่สุดครับ รวมถึงตัววิดีโอแล้วก็เอกสารประกอบการเริ่มต้นการใช้งานอื่นๆด้วยนะครับ ถ้าหากว่าเราต้องการค้นหาไฟล์หรือว่าผู้ใช้งาน ให้ใช้ช่องตรงบริเวณข้างบนนะครับ ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถค้นหางานหรือว่าดูงานที่เยี่ยมชมล่าสุดได้อย่างรวดเร็วครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของตัวอย่างรางวัลและก็ความสำเร็จของ Wrike นะครับ โดยที่เรายกตัวอย่างมาจะมีดังนี้ครับ หนึ่ง นะครับ รางวัลคะแนนสูงสุดด้านการบริหารโครงการและการบริหารผลงานโครงการครับ สอง รางวัล The Best Project Management Software ครับ สาม รางวัลสถานที่ทำงานยอดเยี่ยมครับ สี่ Most Valuable Corporate Response นะครับ ระดับเหรียญทองแดง ห้า Best Software Award ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เรายกมานะครับ คือ Tech Care Recognition ครับ และนี่ก็คือเอกสารอ้างอิงที่พวกเราหาข้อมูลมานะครับ และนี่ก็คือรายชื่อแล้วก็หน้าตาของสมาชิกกลุ่มที่พวกเราทำงานด้วยกันนะครับ ขอจบการนำเสนอแค่นี้ขอบคุณครับ